โรงเรียนวัดห้วยทราย สำนักงานเขตการศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 ตั้งอยู่หมู่ 4 ตำบลแม่ทา อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ มีจำนวนครูทั้งสิ้น 18 คน จำแนกเป็นข้าราชการครู 16 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน จำนวนนักเรียนชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รวม 185 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนคือ มุ่งมั่นพัฒนา จัดการศึกษาให้ได้คุณภาพตามมาตรฐาน ประสานความร่วมมือ เน้นสื่อ ICT บนวิถีแห่งความพอเพียง โรงเรียนวัดห้วยทราย มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน และพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ขับเคลื่อนปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่ห้องเรียน พัฒนาสภาพแวดล้อม และแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน โดยตั้งอยู่บนพื้นฐานความพอเพียง ส่งเสริมผู้เรียนให้มีสุนทรียภาพ ทางด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา และอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น มีการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างเป็นระบบ โดยมีการพัฒนาความสามารถในการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ และคิดอย่างมีวิจารณญาณ รวมถึงการใช้ ICT เพื่อการศึกษา ส่งเสริมความสามารถของผู้เรียนให้ใช้เทคโนโลยีสื่อสาร เพื่อมุ่งให้ผู้เรียนเกิดการสืบค้นความรู้ด้วยตนเอง ด้านการจัดการเรียนการสอน ครูมีการจัดการเรียนการสอนเน้นการปฏิบัติ Active Learning มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปใช้จัดกิจกรรมในชั้นเรียน ครูมีสื่อ นวัตกรรม และแหล่งเรียนรู้ มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ครูร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ PLC และนำข้อมูลมาร่วมพัฒนาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ ซึ่งเป็นการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความเชี่ยวชาญด้านวิชาชีพ ผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบันคือ นายพลชาติ งามสม มีรูปแบบการบริหารสถานศึกษา โดยใช้ปิ่นโตโมเดล P Participation การมีส่วนร่วม การมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการเรียนรู้ ทั้งผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน คือการที่ผู้บริหารเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง มีส่วนในการส่งเสริม สนับสนุน และตัดสินใจในเรื่องสำคัญขององค์กร เพื่อเป็นการพัฒนาการศึกษาและผู้เรียนเป็นสำคัญ I Integration and Sufficiency Economy การพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียน โดยการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน เพื่อให้ผู้เรียนและบุคลากรในโรงเรียนได้ใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ ตลอดจนชุมชน ผู้ที่สนใจได้เข้ามาศึกษาเพื่อนำไปปรับใช้ในท้องถิ่นและการดำรงชีวิต N New การนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมการศึกษาใหม่ๆ มาใช้ในการบริหารและการจัดการเรียนการสอน เช่น การใช้ระบบ SDQ มาใช้ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเรียนออนไลน์ การใช้สื่อดิจิทัล และการพัฒนาหลักสูตรที่ทันสมัย เพื่อสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ที่หลากหลายและน่าสนใจ T Track การติดตามตรวจสอบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ ใช้แบบทดสอบและการประเมินผล เพื่อวัดพัฒนาการการอ่าน การเขียนของนักเรียน O Optimize การปรับปรุง วิเคราะห์ผลลัพธ์ที่ได้ และนำข้อมูลมาปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้ ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ การสอนตามความต้องการและความก้าวหน้าของผู้เรียน รางวัลที่โรงเรียนวัดห้วยทรายได้รับในรอบปีการศึกษา 2566 ตราพระราชทาน บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมวัย จากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา จากสำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลโรงเรียนต้นแบบเยาวชนพลเมือง รัตนราชสุดา จากสำนักคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โล่เกียรติคุณโครงการออมสิน 108 ปี อิ่มนี้เพื่อน้อง รัตนราชสุดา จากสำนักคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่ 1 รางวัลที่โรงเรียนวัดห้วยทรายได้รับในรอบปีการศึกษา 2565 รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทลูกเสือสามัญ การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี ระดับจังหวัด ประจำปี 2565 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ รางวัลที่โรงเรียนห้วยทรายได้รับในรอบปีการศึกษา 2564 โรงเรียนดีวิถีลูกเสือ ประจำปี 2564 จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่ รางวัลระดับยอดเยี่ยม การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย ตามหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 2 คลิปพัฒนาทักษะชีวิตนักเรียน ในสถานการณ์โควิด-19 ซีรีส์ A จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 ขอบคุณค่ะ